จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราใช้เพลงที่ติดลิขสิทธิ์ครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
เวลาที่เราใช้เพลงติดลิขสิทธิ์ครับทาง YouTube เนี่ยจะมีระบบตรวจสอบนะแล้วก็จะทำการแจ้งไปที่อีเมลของเจ้าของลิขสิทธิ์ว่าเฮ้ยมีคนละเมิดลิขสิทธิ์คุณอยู่นะซึ่งเจ้าของลิขสิทธิ์ครับสามารถทำได้ทั้งหมด4รูปแบบครับรูปแบบแรกที่เจ้าของลิขสิทธิ์ทำได้นะครับก็คือสั่งลบคลิปนั้นเลยครับนะเวลาที่เราอัปโหลดเสร็จปุ๊บเนี่ยจะโดนอีเมลหรือมีคำสั่งว่าให้แจ้งลบเลยอันนั้นคือเราโดนลบคลิปทันทีครับ รูปแบบที่2นะครับก็คือเจ้าของลิขสิทธิ์ครับไม่สั่งลบคลิปนะครับแต่จะสั่งลบเสียงที่มีอยู่ในคลิปทั้งหมดเลยในกรณีเนี่ยที่ติดลิขสิทธิ์ในเรื่องของเสียงเพลงครับสั่งลบเสียงทิ้งเลยกลายเป็นวิดีโอใบ้ครับ แบบที่3นะครับหลายคนอาจจะเคยเจอว่าทำไมจานหลายๆช่องเนี่ยครับเอาเพลงที่มีลิขสิทธิ์มาใช้แต่ทำไมคลิปไม่โดนลบยังเห็นอยู่กันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยคำตอบก็คือเจ้าของลิขสิทธิ์ครับไม่ได้ทำการสั่งลบคลิปไม่ได้ทำการปิดเสียงแล้วก็อนุญาตให้ใช้สิ่งที่มีลิขสิทธิ์ในนั้นได้เลยครับผมแต่ขออย่างเดียวก็คือถ้ามีรายได้เกิดขึ้นที่คลิปนั้นเนี่ยรายได้ทุกบาททุกสตางค์จะเข้าไปที่เจ้าของลิขสิทธิ์อันนั้นนั่นเองครับซึ่งก็คือเป็นการอนุญาตให้ใช้นั่นแหละแต่ขอเงินนั่นเองครับ แบบที่4นะครับเป็นแบบที่โหดที่สุดเลยคือเจ้าของลิขสิทธิ์สั่งลบคลิป แต่ลบคลิปไม่พอสั่งทำโทษหรือที่เขาเรียกว่า strike เราด้วยนะครับผมถ้าช่อง YouTube ของเราโดน strike ครบ3ครั้งเมื่อไหร่ช่องโดนปิดทันทีครับ สิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำที่สุดนะครับก็คือเวลาที่เราทำคลิปลง YouTube แล้วเนี่ยอย่าทำให้มันติดลิขสิทธิ์ครับ เพราะว่ามันจะส่งผลต่อการเปิดสร้างรายได้ของเรานะครับถึงแม้ว่าเราเนี่ยครับจะผ่านกฎของ YouTube คือคนติดตาม 1,000 คนหรือมียอดวิวรวมเนี่ยทั้งหมด 4,000 ชั่วโมงก็จริงแต่ YouTube ก็มีโอกาสที่จะไม่อนุมัติเปิดสร้างรายได้ให้กับเราครับทางที่ดีทำอะไรที่มันตรงไปตรงมาอย่าไปเอาของเขามาเนี่ยดีที่สุดครับ วันนี้นะครับผมออกกำลังกายตอนเช้าเสร็จปุ๊บผมก็รีบมาถ่ายคลิปเลยเพื่อจะเป็นการพิสูจน์ให้พี่น้องทุกท่านดูว่าคนที่ดูคลิปใน YouTube ครับเขาสนใจที่เนื้อหาของเราเขาไม่ได้สนใจองค์ประกอบภาพรวมว่าจะต้องหน้าใสจะต้องหน้าตาดีจะต้องอะไรอย่างไรขอให้เราถ่ายทอดเนื้อหาที่ดีๆลงไปนะ รับรองว่ามีคนดูชัวร์ๆแน่นอนครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องท่านไหนมีคำถามอะไรสอบถามที่ด้านล่างเลยนะครับผมจะมาตอบคำถามให้นะครับนะเราจะสำเร็จไปด้วยกันแล้วไปได้ไกลแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ